มา
เฮ้ยกูกะเมื่อกี้กูกูกูบอกกูบอกกูบอกว่ากูบอกแฟนกูว่าไปเอาไปเอาแป้งมานะแต่มึงแบบพูดแบบนี้แล้วนะ
ลาวทูลาวทูลาวทู อ๋อ โอเคโอเคได้มามาไม่เป็นไร
เดี๋ยวถ้าพี่โก้ได้สองนี่คือพี่บุ๊กจบ
ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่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 ตอนนี้คือแบบแป๊บนึงนะกูตั้งสมาธิก่อน
แล้วมือเป็นไรสั่นนี่เฮ้ยมืออย่าสั่นดิ
ไม่ไม่คือคือคือเอาง่ายๆจริงๆคือตรงแบบว่ากูไม่เคยโดดแต่ไก่โก้เนี่ยกูทำไมกูโดดวะ
โกเอ้ย ใช่ใช่ใช่ ผมผมไม่โดดใส่พี่แล้วนี่
มันเป็นเพราะอะไรวะกูนึกถึงตอนกูหนึ่งหนึ่งไอเวทหนึ่งหนึ่งกับทุกคน ใช่
อุ้ยเอาดิ มา
เฮ้ยพี่โก้เดือดจัดเลยเว้ย
วิชาที่ครูฝึกมานับแรมปี ต้องมาแพ้ไอ้หนุ่มดันแจน
หวานใจใครนะพี่หวานใจใครนะ
เจอใครอีกฮะไม่ใช่นะ
ใจซีพลอย อะไร ทำไมกูพูดตามเขาไปงั้นน่ะ
เนาะ
มามามากูกูเล่นดีแล้วโอเคโอเคนิ่งไว้นิ่งไว้
โอ้ย เออเออเออ พี่โก้รีบรีบ ตบมือให้เลยว่ะ
มึงไหว้อะไรโก้กูเห็นมึงอยู่นะในในตีมไอ้เหี้ย มึงดีใจอะไร
บารมีอาเค
มึงดีใจอะไร ไอ้เหี้ยไม่ไหวละเฮียไข่ไอ้นาย
อะไร
กำลังเฮียไข่
พี่อย่าลืมนะพลังไข่มันเสื่อมถอยนะตอนเนี้ยจริงๆนะผมบอกก่อน พี่เลือกพลังดีๆพี่
ไอ้โก้กูลงไปก่อนมา
เสื่อมแล้วตอนนี้เริ่มเสื่อมไม่ได้บูชาตอนนี้
โอ้
เฮ้ย โอ้ดูดิ
เฮ้ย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 มาตบ
ไปจะพัง โอ้ยไม่โดน
ตายวะ
ไม่โดนเฉยเลย อุ้ย
ว้าวโดนตัวโดนตัว
ยายาไม่มียาไม่มี
เอาเอามึงไม่ขออ่ะ
ไม่มีไม่มีเอา
ขอ <coughs> โดนตัวนะครับโดนตัวนะครับเมื่อกี้โดนตัวถือว่าไม่นับรักกัน สงสัยต้องเอาจริงกลับมาแล้วว่ะ
พี่พี่
โก้กูขอโทษนะกูต้องเอาจริงอ่ะ
ได้พี่ได้ได้ได้
โอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่อินดับตัวปลอมครับ โอ้ยโหไม่โดน
โดดคู่เมื่อกี้ โอ้กระโดด
เอาเหี้ย
โอ้ตายวง
โอ้ย
โคตรนาน โอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยตึงแนวตึงแนว
โอ้ยผ่านหัวนิดเดียว
อืมยิงแล้วจูบโคตรเถื่อน เฮ้ย
กูหวั่นเหรอเหี้ย แต่ถ้ากูไม่หวั่นมันจะเป็นยังไงวะไอ้มุกออน
โคตรสุด
กูคิดว่าไอ้ฝ่ายตรงข้ามมันเป็น K2J ไงกูเลยกลัวไง
เอา ผมกันเองพี่ไม่ใช่คนอื่น
กูจะคิดว่ามึงเป็นคน
ไม่ไม่เคยเล่นกันนาน
ไม่แต่ผมผมเล่นมันมันเก่งวะนี่
อื่น
ผมรู้ทำไมพี่บุ๊กรู้
ถ้าเล่นแบบชิวๆแม่มันไหลนะเล่นแบบ
เพราะว่า
กูต้อง
ชิวๆอ่ะ
โก้โก้เล่นแก้ทางพี่บุ๊กได้ใช่ปะล่ะ
คิดว่าแบบมึงอะชิวๆ
เจอยมุกออนเวียดโนเกียอีกแล้วว่ะ
ไม่พี่ ไอ้ที่ไอ้เล็กวีเอสซัมซุงว่ะเฮียของแพงใช่ไหม ก็พี่จะเล่นมือถือได้ได้มือถือ
เย้
โอ้มันน่าโดนนะ
ไปซ้อม
มันไม่ตาย
มันก็เล่นได้พี่มันไม่อะไรยากอะไรนะพี่แต่สามนิ้วเล่นยากผมเล่นสองนิ้วอะ
หน้าจอมันเกิน อยากเล่นห้องใหญ่
โดนได้ไงอ่ะอยู่หลังไอ้บอ
วิ่งสวนแล้วพี่นิดนึง
มันแบบมันกล้าเล่นอ่ะไอ้เหี้ย เย้กูแพ้โก้ว่ะ กูแบบไปหนึ่งหนึ่งมาแต่ทำไมกูแพ้อ่ะ ไม่ใช่วันของกูอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ผมสู้กุตุไม่ได้หรอกครับ
โดนลงสนามมาหลายรอบแล้วเนาะ
เชื่อ
อุ้ยโอ้โ
เอาไม่
เออ
หทำไม
ตาย
ลูกออนเย็น
ไม่โดนอ่ะ
ไม่ตายอ่ะ
โอ้เลยเฉยเลย หมวกหลุดพี่หมวกหลุด
ดูดิ
เจ็บเมา
แป๊บนึงกูมีจอเดียวกูต้องเปิดโทรศัพท์เลย
อ๋อเหี้ยค้าง
เหี้ย
โอ้โห
เอา กูไปหนึ่งหนึ่งมากูเออ
พี่เล่นใจเย็นหน่อยใจเย็น
กูใจเย็นแล้วแต่กูแพ้ไอ้มันยิงคมอ่ะ ถ้ากูไปหนึ่งหนึ่งมาพวกตึงๆพวกเดิมพันกูชนะนะเว้ย
สุดท้าย เอาหน่อยเอาหน่อย
โก้วันนี้มึงสร้างกูร้อยห้องกูจะเอามึงอ่ะ
โอ้โห
อย่างที่นายบอกอ่ะไอ้เหี้ย
จะนิวคิว
นี่ขนาดมันไม่ไม่นี่ขนาดมันไม่ฝึกมันยังใช่ไหม
นายบอก
ขนาดแบบไปฉลุยฉลุยแต้มเล่นๆ
มันดู
เล่น
เนาะ
ใจเย็น
แต้มเล่นๆ
เฮ้ยเหี้ยจะตาย
น่าโดนมากเลย
สวัสดีครับ
อืม
พวกพี่ๆทำอะไรกันอยู่ครับ
ตึงอยู่
แต่มันเหมือนกูเมื่อก่อนเลยเหี้ยกูอ่ะตายกูกูนึกว่ากูจะตายเหี้ยกูพูดไว้เลยนะ
โอ้
กูพูดไปเลยเมื่อกี้กูจะตายกูโดดสวนมันอ่ะเหี้ย
เฮ้ยมาช้า
อะไรใครอะไรเสียงตายกันอะไรอยากเล่น
เย้ย เมื่อกี้กูบอกเลยไม่ใช่มันตายนะกูจะตายกูโดดสวนมันอ่ะเล่น
อันนี้หน้าขาวไหมนี่
หน้าขาวอ่ะถ้าโก้ชนะก็คือหน้าหน้าขาวเลย
หน้าขาวดิ
อู้ขาว
ลอย
ก็เลย
โนเกียเป็นไงวะ อุ้ย
ไม่ได้ไงวะ
ดูหน้าขาวเหรอ
ผมว่ามันตึงจังวะท็อปหนึ่งว่ะ
อ่า
ไอ้ก็มันตึงจริงไง
เย้ แป้งมา
โอ้โห
มันเยอะไปไหมอ่ะ
เออหล่อ
โอ้
<laughs> อุ้ย
กูไม่เคยหน้าขาวมาก่อน กูงงกูมาแพ้พอแล้ว
ไม่เคยนะครับโอ้ <laughs>
ไม่เอา